The gears here. Now it's Pedri. There's the shot! Stoichkov! Oh! In quick succession here. He's found a decent hit! Goal! De Jong threads one in.
Whatever happens, that's the kind of movement which raises hope.
Goes in for the header!
Position is obviously central and, and deep in midfield, and he'll be providing the, the create.
Can he finish? Marvellous goal!
Well, they would have been looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early.
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอ Epic Player ตำนานคนใหม่ของเกม eFootball นะครับ ราชาลูกหนังแห่งบัลแกเรีย ตำนานเท้าซ้ายใบมีดโกนฮิสโตสตอยคอฟครับ ถ้าให้แล้วนึกถึงนักเตะที่เป็นสุดยอดตำนานของแต่ละประเทศแล้วเป็นตัวแบกของชาตินั้นๆในอดีตเนี่ยบราซิลเราคงนึกถึงโรนัลโด อาร์ ไนน์ นะครับผมอาร์เจนตินาเราคงนึกถึงเดียโก้มาราโดน่าฝรั่งเศสเราคงนึกถึงซินเนดีนซีดานเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์เราคงนึกถึงโยฮันครัฟนะครับอิตาลีเราคงนึกถึงโรเบโตบาโจและเยอรมนีเราคงนึกถึงคาร์ลไฮลูมินิเก้นะครับแต่ว่าแต่ละประเทศที่พูดมาทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นทีมใหญ่นะครับมีนักเตะเก่งๆดังๆมากมายในอดีตนะครับผมแต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราพูดถึงฮิสโตสตอยคอฟนะครับตัวแบกของทีมชาติเล็กๆอย่างบัลแกเรียนั่นเองนะครับสตอยคอฟเกิดที่ประเทศบัลแกเรียเมื่อปี หนึ่งเก้าหกหก นะครับเขามีคุณพ่อเป็นนักฟุตบอลเหมือนกันนะครับคุณพ่อเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูจึงไม่แปลกเลยที่จะมีเลือดฟุตบอลอยู่เต็มตัวนะครับในวัย สิบ ขวบเนี่ยเขาลงเล่นให้กับสโมสรมาริซาพอปสลิฟนะครับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ถึง หนึ่งเก้าแปดสอง และสโมสรเฮบอสนะครับในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ถึง หนึ่งเก้าแปดสี่ และหลังจากนั้นเขาก็ถูก ซี เอส เค เอ โซเฟียดึงไปร่วมทีมนะครับและเขาก็พาต้นสังกัดเนี่ยคว้าแชมป์ลีกบัลแกเรียตั้งแต่ปีแรกที่ได้ลงสนามให้กับทีมในฐานะตำแหน่ง playmaker กองหน้าตัวต่ำและสามารถทำหน้าที่ในการเป็นกองหน้าตัวเป้าได้อีกด้วยและในปี หนึ่งเก้าแปดแปด แปดเก้า นะครับเขาพาทีม ซี เอส เค เอ โซเฟียไปเล่นรายการคัพวินเนอร์คัพและสามารถพาทีมไปได้ไกลถึงรอบรองชนะเลิศซึ่งคู่แข่งของทีมในขณะนั้นก็คือบาร์เซโลนานะครับภายใต้การคุมทีมของโยฮันครัฟถึงแม้ว่าทีมจะแพ้นะครับแต่ผลงานส่วนตัวของสตอยคอฟเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะครับแล้วก็ไปเข้าตากรรมการอย่างโยฮันครัฟทำให้ในปีถัดมาโยฮันครัฟต้องดึงสตอยคอฟมาร่วมทีมด้วยค่าตัวสถิติสโมสรกันเลยทีเดียวณขณะนั้นนะครับและหลังจากย้ายมาสู่ถิ่นคัมป์นูนะครับในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับฮิสโตสตอยคอฟเป็นหนึ่งในขุนพลชุดแชมป์ลาลิก้าสี่สมัยติดและพาเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกของสโมสรในปี หนึ่งเก้าเเก้าสิบเก้าถึงเก้าสิบสอง อีกด้วยนะครับ ส่วน Epic Big Time ของเราในเวอร์ชันนี้ร่างนี้ของ Hristo Stoichkov นะครับผมจะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนะครับบาร์เซโลนาพบกับ เอฟ ซี ปอร์โตนะครับแมตช์นี้บาร์ซ่าเอาชนะไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์นะครับและ สอง ประตูเนี่ยจากฮิสโตสตอยคอฟนะครับนาทีที่ สิบ และนาทีที่ สามสิบห้า นะครับส่วนอีกลูกหนึ่งของบาร์ซ่าได้มาจากโรนัลโคมันนะครับจบเกมแมตช์นี้เนี่ยบาร์ซ่าเอาชนะไป สาม ประตูต่อศูนย์รอบรองชนะเลิศนะครับแล้วนัดชิงชนะเลิศนะครับเข้าไปชิงกับ เอ ซี มิลานแต่สุดท้ายก็เป็น เอ ซี มิลานเนี่ยถลุงบาร์ซ่าขาดลอยไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ในนัดชิงชนะเลิศนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากจบฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในปีเดียวกันก็มีฟุตบอลโลก หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่สหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพนะครับฮิสโตสตอยคอฟในปีนั้นเนี่ยดังมากๆเลยนะครับพาทีมชาติบัลแกเรียเอาชนะทั้งอาร์เจนตินาในรอบแรกนะครับแล้วก็ชนะทีมชาติเยอรมนีในรอบ แปด ทีมเขี่ยเยอรมนีตกรอบนะครับผมแล้วสุดท้ายนะครับก็พาทีมชาติบัลแกเรียเนี่ยจบที่อันดับที่ สี่ ของฟุตบอลโลกนะครับผมถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งของทีมชาติบัลแกเรียเลยนะครับส่วนสตอยคอฟก็คว้าดาวซันโวร่วมนะครับยิงไป หก ประตูในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกในครั้งนั้นนะครับครั้งนั้นผมจำได้เลยผมดูฟุตบอลโลกครั้งแรกนะครับผมฮิสโตสตอยคอฟนี่ดังมากๆเลยนะครับต้องเอามาเล่นใน Winning เลยนะฮะและในปีเดียวกันนะครับแน่นอนสตอยคอฟได้รางวัลบัลลงดอร์อีกด้วยนะครับสุดยอดจริงๆในปีนั้นครับและนี่คือที่มาที่ไปของ Hristo Stoichkov กับร่างตำนานครั้งแรกในเกม eFootball นะครับจริงๆเข้า Database มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับจะเข้ามาสู่เกมส่วนในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงจะเล่นเก่งหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับในช่วงต้นนี้เนี่ยผมจะเล่น สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับเล่นหน้าคู่โดยใช้ Hristo Stoichkov เนี่ยยืนคู่กับเลวานดอฟสกี้นะครับผมซึ่งเพราะว่าสตอยคอฟเขามีสไตล์เป็น Creative Playmaker นะครับและตำแหน่งหลักจะเป็น เอส เอส หน้าต่ำเท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับก็ยืนฝั่งขวาแล้วกันนะครับผมเนี่ยสไตล์เขาจะเป็น Creative Playmaker ซึ่งมันจะแสดงผลที่ตำแหน่ง เอส เอส นะครับแล้วก็ แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยทดสอบโดยการยืน เอส เอส ก่อนในช่วงแรกนะครับเดี๋ยวในช่วงท้ายก็อาจจะจับไปยืนเป็นปีกด้วยนะครับเสียดายอย่างเดียวนะฮะยืน เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยไม่ได้นะยืนไม่ตันร้อยนะครับผมค่าพลังตันร้อยเด้อรวมโบนัสตันร้อยนะครับแนวทางการอัพนะครับต้องบอกว่าสตอยคอฟมีค่าพลังความสามารถในแต่ละอย่างเนี่ยที่ค่อนข้างจะไม่สามารถดัดแปลงอะไรได้มากนักนะครับคือถ้าเกิดเราไปเพิ่มบางอย่างอีกอย่างหนึ่งมันจะลดลงไปและลดสเกลสีค่าพลังด้วยนะครับเนี่ยคุณดูที่ finishing นะครับเก้าสิบเนี่ยลดไม่ได้ด้วยนะครับผม set piece taking นะฮะการยิงฟรีคิกกับลูกปั่นลูกโค้งแปดสิบเจ็ดตอนแรกผมจะเพิ่มลูกโค้งแปดสิบเจ็ดเป็นเก้าสิบเป็นสีเขียวเข้มให้ได้นะครับแต่ทำไปทำมามันไม่ลงตัวจริงๆฮะ เออ speed เนี่ยน้อยนะฮะเจ็ดสิบสาม speed ต้น แปดสิบห้า นะครับ kicking power แปดสิบเอ็ด มันก็ลดไม่ได้ด้วย balance ก็ลดไม่ได้ด้วยนะครับค่าพลังของเขาค่อนข้างที่จะมีจำกัดนะครับในการปรับไปปรับมามันปรับยากปรับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับสตอยคอฟเนี่ยกด auto แบบไม่ได้ปรับอะไรเลยดีที่สุดนะครับมันก็แบกค่าทีมไม่ได้ด้วยนะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับค่าพลังรวมโบนัสก็ตันหนึ่งร้อยอยู่ดีนะครับที่ตำแหน่ง เอส เอส แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ และ ซี เอฟ นะครับผมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับณขณะนั้นสตอยคอฟอายุ ยี่สิบแปด ปีเท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับถ้ายืนฝั่งขวาจะดีที่สุดนะครับผมถ้าเกิดยืนหน้าคู่แบบนี้นะ สไตล์เป็น Creative Playmaker นะครับ ไม่แสดงผลที่ตำแหน่ง ซี เอฟ นะ ถ้าเกิดปรับเป็น ซี เอฟ ถึงแม้ว่าค่าพลังจะตัน หนึ่งร้อย นะครับ แต่ว่าจะเป็น Off Style ไปนะครับ เกมรุก แปดสิบห้า นะครับ ball control dribbling tight possession นะครับ เก้าสิบสี่ เก้าสิบ แปดสิบ เลยนะ จุดเด่นเรื่องของการครองบอลนะครับ การควบคุมบอลนะครับ Low pass lofted pass นะครับ ส่งบอลเลียด ส่งบอลโด่งนะครับ แปดสิบเอ็ด เจ็ดสิบแปด นะ จบสกอร์ดีเลยนะครับ เก้าสิบ นะครับ ยิงลูกฟรีคิก แปดสิบเก้า เนี่ยเพิ่มไม่ได้นะ ลูกโค้ง แปดสิบเจ็ด นะครับ speed เนี่ยสไตล์ playmaker ต้อง speed น้อยอยู่แล้วนะครับ speed เจ็ดสิบสาม speed ต้น แปดสิบห้า นะครับ ยิงแรง kicking power แปดสิบ นะ ก็ไม่ถือว่าเบานะครับผม บางอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะฮะ หกสิบสาม นะครับ balance ทรงตัว แปดสิบ แล้วก็ความอึด เจ็ดสิบสาม ความอึดนี้ก็จะเป็นปัญหาด้วยนะครับผมเท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับ แต่การใช้เท้าขวานี่ very high นะ ความแม่นยำ สี่ เต็ม สี่ นะครับ skill นะครับ มี สิบ skill เต็ม max นะครับ มี skill มหาชนอย่าง double touch มีนะฮะ chop turn มี sombrero มี skill ยิงก็มียิงชิปนะครับ ยิงมุดมุด dipping นะฮะ ยิง first time shot ยิงจังหวะเดียว แล้วก็มี skill playmaker อย่าง through passing แทงทะลุช่อง outside curler ยิงปั่นก้อย low lofted pass นะครับ ส่งบอลเลียดแม่นยำ แล้วก็ fighting spirit เลือดนักสู้นะครับ ไม่มี skill ยิงปั่นโค้งเนาะ อย่างที่บอกนะครับในช่วงต้นนี้เนี่ยผมจับเขายืนกองหน้าคู่กับเลวันดอฟสกี้นะครับผมคือถ้าเกิดยืนหน้าคู่แบบนี้เนี่ยยืนฝั่งขวาเวลายิงจะได้ล็อกเข้าเท้าซ้ายนะครับมาถึงก็ยิงได้เลยนะฮะอาจจะฟลุกด้วย <laughs> อาจจะฟลุกด้วยที่พูดอย่างนั้นเพราะว่าพอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่าหน้าคู่โดยใช้ Creative Playmaker ยืนคู่กับ Goal Poacher แบบนี้เนี่ยเหมือนมันไม่ค่อยลงตัวยังไงก็ไม่รู้ฮะอันนี้อาจจะเป็นที่ผมไม่ค่อยถนัด
Dutch system. He's someone
หน้า คู่ ในเกมภาค
I see as a, a real pivot in the team.
นี้ด้วยนะถ้าเป็นเกมภาคที่แล้วในหน้าคู่นี่คือชอบเลยนะ
Um, his position is obviously central and, and deep in midfield,
ฮะแต่เกมภาคนี้ไม่ค่อย เล่นด้วยนะครับแต่ลองหน่อย พอเล่นหน้าคู่เนี่ย
and he'll be providing the, the creative.
ดูเหมือนว่า จังหวะมันอาจจะขาดขาดเกินเกินไปนิดนึงนะครับนี่อันนี้ยิงได้อีกหนึ่งลูกฮะพอเล่นได้ ยิงได้ก็
Well, they would have been looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early.
จริงนะ ครับแต่โดยรวมผมพอใจหรือเปล่า สำหรับหน้าคู่ผมว่ามันแปลกๆทีแรกคิดว่ามันจะออกมาดูดีนะครับ คือเลวันดอฟสกี้เป็นตัวที่เป็น goal poacher ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้สตอยคอฟเนี่ยเป็นตัวปั้นเป็นตัวสร้างสรรค์เกมแบบยืนหน้าคู่ไปเลยนะฮะทำไปทำมาเหมือนยืนติดกันเกินไป
Stoichkov.
ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยถนัดด้วยนะครับ บอลพันแข้งพันขากันไม่รู้จะส่งทำชิ่งยังไงนะ ยืนใกล้กันเกินไปนะครับผมถ้าใครเล่นหน้า
He's found a way through.
คู่ถนัดเนี่ยก็ลองดูนะครับเอาสตอยคอฟไปเล่นเป็น
Oh, that's well spotted.
ซี เอฟ นะไม่เล่นเป็นเอส
True talent.
เอส นะครับตั้งเป็นเอส
Yeah, and he's moved on from being just another member of the team, Peter.
เอส ถ้าเกิดอยากจะให้ Creative Playmaker แสดงผลนะครับหรือถ้าเกิดไม่ซีเรียส อะไรนะตั้งเป็น
Others are looking up to him now.
ซี เอฟไปเลยเป็น Off Style ไปเลยนะฮะกองหน้า Off Style ก็เล่นได้ดีหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้เอยนะครับเอ็มบัปเป้ร่าง Hole Player เอาไปเล่นเป็น
Stoichkov
ซี เอฟบางคนก็ชอบเหมือนกัน
not want to lose out here, not against this opponent.
นะเป็น Off Style ไปเนี่ย ก็ไม่ได้ติด ปัญหาอะไรมากนักนะครับสำหรับกองหน้า
Koundé cuts out the pass.
ซี เอฟ Off Style นะ ครับแต่โดยส่วนตัวผมว่าถ้าเป็นหน้าคู่ผมอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเรา
That's another good win of the ball.
Stoichkov
ได้สตอยคอฟมาในเรื่องของ
going face-to-face with his great rival.
การครองบอลกับเท้านะครับการเลี้ยงบอลติดเท้าดีนะครับผม แต่ถ้าเทียบ
There's a real appetite from them to finally put Stoichkov!
กับพวก เมสซี่หรือมาราโดน่าเนี่ยเมสซี่มาราโดน่าเนี่ยเท้าซ้ายเหมือนกันนะสไตล์คล้ายๆกันเนี่ยผมว่าเมสซี่มาราโดน่าเนี่ยครองบอลดีกว่านะครับถึงแม้ว่าสตอยคอฟจะมี
Stoichkov.
double touch มาให้นะครับมี chop turn มาให้นะครับผม แต่ไม่รู้สิพอเราเคยเล่นเมสซี่ที่แบบเท้าซ้ายแบบครองบอลติดเท้า
There, it's a wasted chance.
หรือมาราโดน่าเนี่ยแล้วพอมาเล่นสตอยคอฟเนี่ยเขาก็ครองบอลดีเลยนะแต่ว่ามันมันไม่เท่าเมสซี่ไม่เท่ามาราโดน่านะครับทำให้มีความรู้สึกว่ามันอาจจะ
Lewandowski looking for the runner. Now it's Kessié. Look at the space.
ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ในเรื่องของการครองบอลนะครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับแต่ก็ดีแหละนะคือมันก็ดีกว่าตัวอื่นเยอะนะครับแต่เราเคยเล่นเมสซี่กับมาราโด
Lewandowski.
น่ามาแล้วไงเราก็เลยเปรียบเทียบแบบนั้นนะครับผม
Oh, super find. He's away.
วัตถุประสงค์ของผมที่เล่นหน้า คู่นะครับแล้วเอาสตอยคอฟไปเล่นเป็นหน้าต่ำยืนคู่กับเลวานเนี่ยผมตั้งใจที่จะให้เป็นตัวสร้างสรรค์เกมหรือเป็นตัวปั้นให้กับเลวานดอฟสกี้นะ
He's had a shot! Kessié. Stoichkov
ครับคือยิงไม่
looking to run onto it.
ได้ก็จ่ายก็ยังดีนะครับแต่ทำไปทำมาผมว่าไม่ค่อย
Stoichkov.
work เท่าไหร่นะ <laughs> ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเล่นหน้าคู่นะครับผมหรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมอาจจะไม่ค่อยถนัดหน้าคู่ด้วยนะฮะใครถนัดแล้วเล่นหน้าคู่ได้ดี
Stoichkov
นะครับคอมเมนต์
has really thrived from his time playing at this club, has he not, Jim?
บอกหน่อยนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะจับสตอยคอฟนะครับเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับผมก็ อยากจะเอาเล่นเป็นปีกนิดนึงนะครับแผนที่แนะนำที่ตอนนี้ก็ยังสามารถเปลี่ยนได้นะครับเข้าไปที่อเมริกาเหนือนะครับอเมริกันลีกนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับออสติน จี บี นะครับผมแผนของทีมนี้ก็เป็นแผนของหลายๆคนที่ยังใช้อยู่นะครับเป็นแผนที่มีปีกนะครับแล้วก็กองกลางเนี่ย ยืนต่ำสองคนนะครับ ซี เอ็ม เอฟ ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยครับแล้วก็กด default ด้วยนะครับก็จะเป็นแผนนี้นะ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับทีนี้ผมจะจับสตอยคอฟเนี่ยไปเล่นเป็นปีกขวา อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับค่าพลังก็ยังร้อยเหมือนเดิมนะฮะไม่ว่าจะยืนปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยค่าพลังร้อยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Creative Playmaker แสดงผลด้วยนะครับเป็นตัวสร้างสรรค์เกมริมเส้นนะกันนะครับ ผมคิดว่าถ้ายืนแบบนี้เนี่ยน่าจะเค้นความสามารถของสตอยคอฟแล้วก็เราคุ้นเคยกับการเล่นเมสซี่ปีกขวาแบบนี้อยู่แล้วนะครับน่าจะคล้ายๆกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคือ
Pedri. Good pressure. No shortage of purpose here.
สตอยคอฟด้วยความที่ว่าไม่มี skill long range curler นะครับในการปั่นอะไรแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย
It's loose and there's a race for the ball.
อันตรายมากเท่ากับ เมสซี่เนาะมาราโดน่าเนาะซาร่าเนาะเออตัดเข้าในแล้วปั่นในเท้าซ้ายเนี่ยผมว่ามีความอันตรายมากกว่าสตอยคอฟนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าสตอยคอฟ
Ghastly defence. So a breakthrough already. He's got away.
ไม่มี skill long range curler นะครับเป็น
There's a good ball and a shot!
skill ยิงปั่นไกลด้วยนะครับทำให้ศักยภาพในการยิงปั่นนะครับผมผมว่ามันอาจจะไม่ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ถึงแม้ว่าค่าพลังการปั่นของเขาจะดีนะฮะแล้วก็
It's a loose ball. Pedri.
finishing จะสูงด้วยนะครับผมแต่ความรู้สึกของผมนะเวลาเอามาเล่นปีกขวาแล้วเนี่ย
It's lofted through here.
เหมือนจะ เล่นได้ดีขึ้นกว่าเล่นเป็นหน้าต่ำ
And he's picked out the run.
เอส เอส นะครับแล้วยืนหน้าคู่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าความถนัดของผมด้วยส่วนตัวนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นภาพรวมๆไปแล้วกันนะครับยืนปีกขวาเนี่ยมันก็จะใช้
He's through here. Stoichkov.
ศักยภาพในเรื่องของการครองบอลได้เยอะขึ้นนะครับ
He's left his man.
เป็นตัวสร้างสรรค์เกมริมเส้นนะครับเป็นตัวฝากบอลที่ดีนะครับผมแล้วก็
Jimenez with a fine tackle. Jimenez did well to emerge with the ball.
สามารถจบสกอร์ได้นะครับวิ่งตัดเข้าใน
That's a contest to keep an eye on.
ได้ในบางครั้งนะครับแต่เท่าที่สังเกตดูนะครับผมการเคลื่อนที่ของเขาอะไม่รู้
Uh, that appears. De Jong. They continue each to cancel the other out.
คนอื่นที่ เล่นปีกเป็นเหมือนผมหรือเปล่าเนี่ยเขาจะยืนริมเส้นกึ่งๆแบบ
Stoichkov.
cross specialist เลยนะไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า
Stoichkov. He's found a way through.
นะครับเขาไม่ค่อยตัดเข้าในนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับจังหวะบอลด้วยนะ
Vinicius Junior chasing after him.
แต่ส่วนใหญ่ที่ผม สังเกตดูนะฮะคือเหมือนจะยืนรอริมเส้นอยู่เยอะมากนะครับเหมือน
He's shifting through the gears here.
cross specialist เลยอ่ะคือบางทีเราต้องตั้งใจให้เขา
Back into the middle.
ตัดเข้าในบ้างนะครับเพื่อไปยิงปั่นก้อยยิงอะไรบ้างนะครับแต่บางครั้งมันไม่ค่อยตัด
Stoichkov.
ยืนอยู่ริมเส้นซะส่วนใหญ่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ค่าพลังเกมรุกด้วยนะครับ Offensive Awareness เนี่ยก็ไม่ได้สูงเปรียงปังนะครับทำให้จังหวะ
Stoichkov
วิ่งขึ้นหน้าไม่ได้มีบ่อยครั้งนะครับ
gets away from his opponent.
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ แผนการเล่นแท็กติกของเราเล่นนะครับ
Brilliantly cut out.
แล้วก็สไตล์การเล่นของเรา ด้วยนะ
Second half, and it's still goalless.
ว่าเล่นเป็น Quick Counter เล่นเป็นอะไรนะครับ แล้วก็เรื่องของจังหวะบอลด้วยนะครับ แต่หมายถึงภาพรวมอ่ะเออเหมือนจะกึ่งๆ แบบ
He's trying to skip past his man.
cross specialist ด้วยซ้ำนะครับ
The attendance for this
เหมือน ยืนรอริมเส้น
gets the ball.
ถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นเป็นปีกขวาแบบนี้แล้วเวลาเราจะเปิด โหม่ง gaming ครับมันจะไปล็อกเข้าเท้าขวานะครับ
Now it's Lewandowski.
ซึ่งเท้าหลักของสตอยคอฟคือเท้าซ้ายนะครับ
It's Stoichkov.
แต่เท้าขวาของเขาก็ เปิดแม่นเหมือน
Interesting ball.
กันนะครับความแม่นยำก็สูงเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า
Oh, the shot could be on here.
lofted pass นะครับค่าพลังการเปิดเนี่ยมันไม่ได้สูงรวมถึงไม่มี pinpoint crossing ด้วยนะครับทำให้ถ้าเกิดว่าเอาไปเล่น เป็นปีกขวาแบบนี้แล้วเน้นเล่นเปิดโหม่ง gaming อะไรพวก
Threads one in. Stoichkov in acres of space out wide.
นี้เนี่ยผมว่า อาจจะไม่ค่อย work ด้วยนะครับ เพราะว่า lofted pass นะครับพลังการเปิดบอลของเขาเปิดบอลโด่งนะครับก็ไม่ได้สูงด้วยแล้วก็ไม่มีสกิล pinpoint crossing ด้วยนะ
Deadlock broken. It's one nil. Still a fragile lead, though. They can't afford to sit on this.
แล้วเวลาเปิดตัดเข้ามาก็ไปล็อกเข้าเท้าขวา ซึ่งไม่ใช่เท้าหลักด้วยถึง
Stoichkov
แม้ว่าความแม่นยำ
going face to face with his great rival.
จะเป็น very high ก็ตามนะครับผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่วะถ้าไปเล่นปีกปีกขวาแล้วเน้นเปิด
Stoichkov.
โหม่ง gaming
He's left his man.
<laughs> แต่มันไม่ลงตัวอีก แล้วนะฮะ
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and, and slipped into tunnel vision because
คือต้องต้องเค้น ว่าเล่น แบบไหนถึงจะเก่งนะครับ นี่ดู จังหวะ speed นะครับ มันได้แค่นี้จริงๆ
he had
speed ก็ไม่ได้สูงด้วยนะก็เป็นสไตล์
good options around him and he failed to get his head up.
Creative Playmaker นะฮะ จะให้วิ่งแบบจี๊ดๆเป็นจรวดเนี่ยไม่ได้นะครับผม เล่นปีกก็ เน้นสไตล์ตัดเข้า
Roma looking to pass their way through.
มายิงก็ได้นะ ยิงปั่นก็ไม่มีสกิล long range curler นะครับ
Lovely ball into space.
เน้นเปิดก็อาจจะ ไม่มีสกิล
Skips one in.
pinpoint crossing นะ บางทีมันแบบขาด ขาดเกินเกินไปนิดนึงอ่ะ
De Jong
จะเอา มาเล่นตรงนี้ก็ขาดตรงนู้น
threads one in. Whatever happens,
จะเอามาเล่นตรงนู้นก็ ขาดตรงนี้นะครับ
that's the kind of movement which raises hope.
อ่ะ ลองเปิดอีกทีนึงดิ ได้โขกเหมือนกัน ได้โขกเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่าไม่แม่นทุกลูกนะ ไม่มีสกิล pinpoint crossing ก็เปิดได้นะครับ แต่มันไม่ได้แม่นเท่ากับนักเตะที่มีสกิลนี้ไง
To be commended for their drive and desire.
รวมถึง พวกเท้าหลักคือเท้าขวาด้วยนะครับ
Most teams would be taking the easier defensive route by now.
แล้ว ก็ lofted pass สูงๆด้วยนะครับ ลองจังหวะนี้ทีเดะ chop ใส่ซะเลยนะครับ แล้วก็ลากจีเข้ามาข้างใน มีทั้ง double touch แล้วก็มี chop turn ด้วยนะครับ ตัดเข้ามาแล้วปั่น long range มันปั่นไม่ มากพออ่ะ
And the ball's come loose here.
เอ้ย
I thought it was going to happen then.
มันก็ ขาดขาดเกินเกินนะครับ แล้ว ก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของ
How many more chances can they realistically expect now?
ความอึดนะครับ stamina มีน้อยด้วยนะครับ โยกเข้าใน โยกเข้าในแล้ว แล้วปั่น long range มันปั่นไม่เยอะทุกคน
It's anyone, Peter, definitely the team of the season, and it's their ability to navigate their way through
มันไม่มีส กิล long range curler ด้วยนะครับ ผมแล้วก็ คือ แรงหมดด้วยในช่วงท้ายไง มันก็เลยแบบว่า
key contests like this.
โอ้ โหมันติดไปหมดเลย จะเล่นแบบนู้นก็ติด จะเล่นแบบนี้ก็ติดนะครับผม
It's loose.
เสียอย่างเดียว ถ้าเกิดว่า
He's shifting through the gears here.
เล่นเอ เอ็ม เอฟ ได้นะ ไม่ต้องคิดมากเลยฮะ เอาจับยืน
Now it's Pedri.
เอ เอ็มเอฟ เหมาะสุดเลยนะครับ Creative Playmaker สไตล์แบบนี้เนี่ย ความเร็วน้อยนะครับ ครองบอลดี จ่ายบอลได้นะครับผม แล้วก็ยิงไกลได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีสกิลยิงปั่นไกลก็ตามนะครับ แต่ถ้าเกิดเล่น เอ เอ็ม เอฟ ได้ผมว่ามันจะแจ่มกว่านี้เลยอะ
Easily intercepted. You can never be short of runners into space, as long as the space left behind
นะเสียดายยืนเอ เอ็ม เอฟ Creative Playmaker แสดงผลนะครับ แต่ว่าไม่ตันร้อย นี่สิ
is filled. He's left his man.
นี่ฮะดูจังหวะที่หมดแรงแล้วนะครับ ยังดีที่มีสกิล Fighting Spirit นะ ก็ยังสามารถเล่นได้ดีนะ ถึงแม้ว่าแรงจะ หมดแล้วก็ตามนะครับ
Played out to the right.
ตามความรู้สึกของผมนะ
Now looking to orchestrate a counter.
คือ ถ้าถามผมนะฮะ ค่าพลังตันร้อยแบบนี้เนี่ยแน่นอนความคาดหวังของผมก็สูงนะครับ
Gerrard.
ผมน่าจะเล่นได้ถ
Stoichkov.
นัดมือกว่านี้นะฮะ เล่นแล้วมีจุดเด่นมากกว่านี้นะครับ แต่เอาเข้าจริงๆแบบไม่อวยนะฮะ เล่นไปเล่นมาเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยสุดนะฮะข้างนอกเนี่ยตันร้อยก็จริงนะครับแต่ข้างในมันอาจจะไม่ค่อยสอดประสานกัน
It's De Bruyne. Now it's Stoichkov.
นะครับอย่างที่บอกไปนะฮะจะเพิ่มตรงนู้นก็ติดตรง
Oh, the shot could be on here. Bit of an appeal, but nothing doing.
นี้จะเล่นแบบนั้นก็ติดตรงนู้นนะครับผมทำให้มันแปลกๆนิดนึงนะครับนี่ลองปั่นอีกทีฮะ skill ยิงปั่นก็ไม่มีไงจะเปิดก็ไม่มี skill pinpoint crossing อีกอะเออมันน่าจะแบบด้านใดด้านหนึ่งไปเลยเนาะ <laughs> อันนี้มันแบบเกือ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 บจะสุดแต่ไม่สุดทำให้เกือบเกือบหลายๆอย่างเลยอะมันก็เลยแบบว่าถึงแม้ว่าข้างนอก
Well, French, not a blip.
จะตันร้อยก็จริงนะครับแต่ข้าง
Well, the keeper probably
ในมันไม่ค่อยเหมือนสอดประสานกันนะ
currently watching a contest of, of insipid rugby.
ผมก็เลยเล่นแล้วไม่
The only way is up, I hope.
ค่อย ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเรา อาจจะคาดหวังด้วยเพราะว่าเป็นตัวใหม่ด้วยแล้วก็ค่าพลังตันร้อยด้วยนะครับผมน่าจะมีจุดเด่นที่มากกว่านี้นะฮะมันเสียอย่างเดียวมันเสียอย่างเดียวถ้าเกิดว่าเล่น
Gets away from his opponents.
เอ เอ็ม เอฟ ได้ตันหนึ่งร้อยนี่ไม่ต้องคิดเลยนะครับยืน เอ เอ็ม เอฟ ได้เหมาะเลยเหมาะที่สุดเลยนะครับดูลูกนี้ฮะปั่นอีกทีนึงดิดูดิตักตักบอลใต้ใต้บอลยังไงก็ไม่รู้ผมก็พยายาม บรรจงสุดๆแล้วนะอ่ะดูจังหวะนี้แล้วกันครับ
Passes coming off in quick succession here.
เอี้ยวมาแล้วปาล้างนี่
He's found decent hit!
ก็โอเคในระดับหนึ่งนะฮะแต่ไม่ถึงที่ เราคาดหวังไว้นะครับเราคาดหวังไว้อาจจะมากกว่านี้นะครับ
And this is the grandest of first steps, courtesy of this grandest of players.
ผมแหมนักเตะตัวนี้เป็นตัวทีเด็ดในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ให้กับทีมชาติบัลแกเรียนะบัลแกเรียบัลแกเรียดังมากเลยครับผมฟุตบอลโลก
Shot could be on.
เก้าสี่ เป็นฟุตบอลโลกที่ผมดูครั้ง แรกด้วยนะที่สหรัฐอเมริกา
Well, here is one man whose name is on everyone's lips.
นะครับผมตอนนั้นเนี่ยแข่ง ยันเช้า อ่ะ
I guess over the period of time we've watched this team together,
จำได้ เลยนะสตอยคอฟสต อยคอฟนี่คือยังเก่งเลยนะ ครับผมแต่ว่าพอมาในเกมแบบ
we have seen the making of this true talent.
นี้มันอาจจะ ยังไม่ค่อยเหมาะ
Well, for me, his talent was never in doubt.
สำหรับ gameplay ของเราเท่าไหร่นัก นะครับผมแต่
He just needed the right manager and the right club.
ไม่ได้ว่าใครเปิดได้ แล้วไม่ดีนะ มันดี
Well, guess what?
มันดีแต่มันไม่สุดมันไม่สุดในระดับที่เราคาดหวังไว้นะครับถ้าแมตช์ไหนเราเล่นได้ดีนะฮะมันก็ดีอยู่แล้วมันก็เก่งอยู่แล้วนะครับผมแต่
And here's Stoichkov! He scores! A quite incredible spell.
ถ้าแมตช์ ไหนเราเล่นไม่ดีนะฮะเราก็หวังความ
Bring an apologetic gesture of sorts.
สามารถของนัก
I made him look a bit predictable.
เตะ บางแมตช์เราเล่นแล้วเราหงุดหงิดตัวเองนะครับถ้าเกิดนักเตะเรามีความสามารถที่ดีถึงแม้ว่าเราเล่นไม่ดีเราหงุดหงิดตัวเองนะครับมันก็มีค่าพลังหรือว่าความสามารถของนักเตะแบกเราอยู่ไงแต่สตอยคอฟมันอาจจะไม่ใช่จุดนั้นไงทำให้ผมรู้สึกว่า
Is the last effort of the game.
น่าจะดีกว่านี้นะฮะแต่บางแมตช์ก็
Champions at last.
เล่นดีนะเออ
Finally, they get their hands on the prize.
นี่กดแฮตทริกได้ในแมตช์สุดท้ายนะครับแต่ผมพูดถึงภาพรวมนะคือมี
Worthy winners glorying in their moment.
ความคาดหวังมากกว่านี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพีรวัตรด้วยนะครับที่ให้ยืม
Through a demanding campaign,
ไอ ดี มา รีวิวฮิสโตสตอยคอฟในคลิปนี้นะ
so much hard labour,
ครับรวมถึงแอดมิ
and now so great a reward.
นฟุกด้วยนะครับที่รวบรวมประวัติมาให้เราเช่นเคยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Every day,
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Now it's Haaland, played out towards the right wing, and they can counter here.
I strive just to say I'm alright.
Stoichkov. Played into the middle.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Mbappe.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Stoichkov. And Stoichkov!
Some things are not the same as they were a year ago, but all will be.